ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนใช้โปรแกรม SHAREit ครับ มาพบกับรายการ BEW TheKill มาสอนใช้ SHAREit โอ้โห แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับเข้ามาหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดส่งครับ รู้แล้ว
ลูกก็เสร็จแล้ว
อ่ะหนูขาดตั้งนานแล้วถามพี่แซม
เออบิวขานานแล้ว
นี่นะครับ กดส่งมานะครับ
แป๊บนึง
นี่ครับ กดรับ
รอ
นี่ครับ ก็ถ้าส่งเสร็จ มันจะตรงนี้มันจะขึ้นว่าติดตั้งนะครับ
อ๋อมันมันไม่ขึ้น
นี่ครับ ลงล่าง
เนี่ยร้องอยู่คนเดียวเนี่ยเสร็จยังอ่ะส่งให้ยัง
นี่ครับ ก็
ส่งมาส่งมา
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ส่งมาส่งมาฉันนั้นต้องไป